ผมเห็น skin แล้วมันมันมันบังตาครับ อะไรครับรถ meta อันดับสองหรอครับหรือจะสู้ skin อันดับหนึ่งเป็นไงผมก็ได้ Dominator เป็นไงเธอ คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก ผมเห็น skin แล้วมันมันมันบังตาครับ แบบมันลกตาเข้าใจปะอุ้ยคุณ donate แรกครับ
ทันโดเนทแรกไหมครับ
ทันอยู่แล้วครับน้อง ขอบคุณมากสำหรับน้องโมมากาไก่คำครับ skin แมคคาเรนเอาจริงๆไว้ skin แม่งไม่สวย skin พูดตรงๆ ผมพูดตามหลักความเป็นจริงเลย skin ไม่สวยสวยอย่างเดียวเลยอ่ะผมเข้าไปดูรถเต็มๆให้ดูแมคคาเรน skin ไม่สวยสวยอย่างเดียวครับล้อแม็กเพราะว่าดูล้อล้อล้อนี้กับล้อแรกแม่งไม่สวยเลยล้อล้อหยุนไห่อะสวย เป็นล้อแม็กอะที่ผมจะซื้อเพราะ skin ล้อแม็กจริงๆไหนๆก็เห็นมันแบบขวางหูขวางตาละเอาจริงๆมันก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกนะครับแต่ก็แบบ <laughs> ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอกแต่ก็ <sighs> สวยไหมดาวเบเกอร์ยังไม่มีก็ <sighs> เอ้ยมาถึงก็เอาเลยเหรอมาถึงก็เอาเลยเหรอดาวเบเกอร์คือแบบ meta ไหนแล้วดูดิผมต้องเลื่อนลงไปกี่กี่คันเนี่ยกูจะเจอเนี่ยดาวเบเกอร์เนี่ยเหมือนรถมึงเยอะอะมอสนี่ดาวเบเกอร์ครับแต่ skin มันดีอย่างหนึ่งครับมันบวกเยอะมากดู basic power บวกสาม charge time บวก ศูนย์จุดสอง แล้วก็ nitro บวกสามสวยสวยสวยแต่มันสวยจริงดูดิดูดิเชี่ยโลสวย ผมกลับมาเล่นคันนี้แล้วทำไมโอเลี้ยงแต่เราจ่ายอ่ะพี่เสียโออะ อะไรนะผมผมไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ skin ยังสวยดูดิทุกคนพี่ก็รวยเกินไม่ได้รวยครับผมปั๊ม M ครับดูดิโคตรสวยวันนี้มาเหมาแล้วกันเหมาสองคันนี้แล้วกันพูดตรงๆเลยมันเหมือนกันดั้มรถคันนี้เหมือนกันเด้มกันกันกันเด้ม มันเหมือนกันดั้มวันนี้พี่หล่อจังเลยก็หล่อทุกวันอยู่แล้วนะครับอืมโทษทีครับอืมทำไมหรอเล่นในโหมดธรรมดาเลยแล้วกันหรือ rank ดีวะ rank เลยแล้วกันมาผมขอ Dragon Gate ไปโอ้ขอ Dragon Gate ก็ไม่ได้รถหรือยานอวกาศครับเนี่ยมีใครโหดป้าตึงๆป่ะตาเนี้ย CHATMONG นะครับตึงสุดละดูดูดูอะไรครับรถ meta อันดับสองหรอครับหรือจะสู้ skin อันดับหนึ่งนี่เป็น skin คันแรกที่บวก passive เยอะขนาดนี้ในตัวบวกสามจำไม่ได้แล้วช่างมาเถอะคุ้นๆว่ะมีคนบอกว่าคุ้นๆว่ะทุกคนเขาบอกว่าคุ้นๆว่ะระดับ CHATMONG มันต้องคุ้นอยู่แล้วเข้าห้องไหนก็มีแต่ว่า เอฟ ซี ครับนี่เป็นไง ก็มาดิรถไม่ใช่ meta แต่ก็ยังที่หนึ่งครับโอ้ยที่หนึ่งบ้าอะไรล่ะตอนนี้สวยแล้วกู สวยแล้วผมสวยแล้วผมผมขอโทษในอภัยในคำหยาบคาย ก็เอสดาวเบเกอร์ครับก็แบบอดีตเขาเรียกว่าอดีต meta ละกันนะครับผมแต่ตอนนี้แบบตกเหวไปแล้วครับผมคันนี้นะครับแต่ก็ skin มาใหม่ก็สวยอยู่ดีเอ้ยผมลืมปรับ shift ครับผมมันมัน shift ได้มัน shift ได้ในตานี้เรามี meta อันดับสองนะครับผมไอ้รถไอ้ไอ้รถคันสีแดงอ่ะเป็นรถจตุรเทพอะครับแต่แบบ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงแซงผมไม่ได้อะดูดีทุกคน ไปก่อนละกัน ดูดิดูค่า turn นะผมสีสวยจัด ผมชอบเลยรักเลยคันนี้ ทำไมถึงรักฟีโน่ก็กูยืมเขามา <laughs> ก็มาดิก็ตาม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 มาดิครับก็ตามมาดิครับ CHATMONG ก็ตามมาดิครับเอา Dominator เลยไหมล่ะครับใน rank อะครับชนไหมล่ะครับไม่ชนครับผม สะบัดตูดไปดิครับ ตกเหวครับผมตานี่ <laughs> ผมจะนำฉลับดีแบบเมื่อกี้โอ้ยตอบบูได้อยู่ครับ ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเป็นไง ผมบอกแล้วรถคันนี้มันไม่ติด meta แต่ไม่ว่าผมจะเล่นคันไหนมันก็เป็น meta อันดับหนึ่งของเซิร์ฟอยู่แล้วครับอืม เป็นไง ความขี้โมนี้ ขับไหนรับคนปากดีบอกผมหน่อยนะครับผมไม่ใช่แค่ปากดีครับหน้าตาผมก็ดีด้วยครับ
อะไรนะ มึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
นี่เป็นไง โอ้ชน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 แต่เขาเส้นชัยอยู่ละเป็นไงไม่ใช่แค่ปากครับหน้าตาก็ดีด้วยนะครับหล่อด้วยครับ ทำไมมันมีด่านสองดาวมาได้ไงวะเฮ้ยผม rank Diamond นะเว้ยทำกับผมเป็น rank Plat ไปได้ดูถูกกันเกิน Dragon Gate มา Winter Ancient ก็มาดิคันนี้ฝังชิปอย่างเออผมลืมฝังครับลืมลืมเลยจบตานี้บอกผมเลยผมจะฝังชิปมาเดี๋ยวจบตานี้ผมจะเปลี่ยนไปเล่นเป็นแมคคาเรนหยุนไห่ครับก็รถแมคคาเรนหยุนไห่เป็นรถ skin คันแรกของเซิร์ฟที่เอาชื่อของนักแข่งมาเป็น skin ครับน่าจะทำให้หยุนไห่แหละเพราะว่าหยุนไห่มันก็แชมป์แบบแชมป์โลกอะแชมป์เอเชียแล้วกันรถในเกมนี้มีแต่เอเชียเล่นแชมป์เอเชียก็แชมป์โลกกันแหละ แต่ตอนนี้ผมไปก่อนแล้วกัน เป็นไง เป็นไงรถผมอะรถผมอะเป็นไง ถึงแม้ว่าตก meta แต่แบบ เล่นอะไรกันที่หนึ่งอะไม่รู้เฮ้ยน้องไปแล้วครับแม่ด่าโอ้ขอบคุณมากน้องยังทักมาบอกพี่อยู่อย่าเพิ่งทักมาพี่ลืมเปิดโหมดพระอาทิตย์ไม่ใช่พระจันทร์ ว้ายโคทำสแนปเลยอ่ะเมื่อกี้น้องชาย มาดิก็มาดิ skin สวยจริงครับทุกคน เป็นไงล่ะ skin สวยจ้าด ดูดิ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 ดูดูดูกระตาการเลี้ยงบูธผมเป็นไง ไม่มีใครทำได้นะครับระดับ CHATMONG ตานี้เอา Dominator ไปเลยถ้าผมไม่ได้ Dominator นะผมจะจะเตะพี่หยีโชว์ ไม่รู้เขาจะเตะเธอ แต่ผมได้ Dominator อยู่แล้วไม่ต้องห่วง มาดิมาดิมาดิโอ้ยเลี้ยงบูธเมติดครับผมเลี้ยงบูธเมติดครับเมื่อกี้เลี้ยงบูธเมติดครับ เลี้ยงบูธเมติดครับผม ผมแย่ครับผมแย่ โอ้โห โอ้โห สวยโอ้จะได้ Dominator อยู่แล้วถ้าไม่ชนเมื่อกี้นะ ได้ละครับผมอีหลีซะ บอดี้โมเด้อ เป็นไงเป็นไงผมก็ได้ Dominator เป็นไงเธอ ก็ Dominator ครับดูดิโหดเกินนะ ขอลาคอนเกตซะ มาเอ้าผมลืมเปลี่ยนรถไอเวนอีกตาหนึ่งแล้วกันครับสำหรับดาวเบเกอร์เดี๋ยวตาอีกสองตาต่อไปเราถึงจะเล่นแมคคาเรนแล้วกันนะครับมีรถอะไรของเราอุ้ยมีสตาร์เกเซอร์อันดับหนึ่งของเซิร์ฟครับผมมาดูกันว่า รถ meta อันดับหนึ่งเมื่อปีที่แล้วสู้กับปีนี้นี่คันไหนจะชนะ โอ้โหออกตัวก็ snap ไม่ติดแล้วอะ snap ไม่ติดเลยครับ snap ไม่ติดแล้วยังไงอะครับผมระดับ chatmong อะครับอืม skin รถก็สวยแล้วอะครับอืม โอ้โห advance ไม่ติดได้ไงวะ ผมเล่นมาสองปีแล้วผมจะ advance ไม่ติดไม่ได้นะเว้ย โอ้โหสามผมไม่ติดด้วย อุ้ยเกือบชน ก็ยังดี สวยครับ อี ซี ยู ไม่มีไม่ต้องกดครับผม ก็มาดิ ก็มาดิฮู้ฮู้ อุ้ยคนใน map หายไปไหนกันหมดแล้วอะครับนี่ rank Diamond จริงปะเนี่ยครับผมนึกว่าเล่น rank Silver อยู่อะไรอย่างนั้นนะ นี่เป็นไง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ หนึ่งสองสาม เฮ้ยผมไม่เห็นคนใน map จริงๆนะเว้ย ผมฝึกคนเดียวอยู่ป่ะครับเนี่ยนี่ปากดีเกินน้องชาย มาดิมาดิมาดิเฮ้ยใครฝัดเนี่ยเฮ้ยใครฝัดนี่ แบนหน่อยครับแอดมินครับใครเป็นแอดมินนะเฮ้ย โอ้โห ก็ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะยังไงก็ต้องได้ Dominator อยู่แล้วถ้าไม่ได้เอาตีนมาเหยียบหน้าได้เลยอุ้ย Dominator ใน rank อีกแล้วอ่ะครับทุกคนดูดิเก่งเกิน Dominator สองตาแล้วอ่ะดูดิ พี่ลองใช้นกหน่อยครับได้เออเดี๋ยวผมจะลองใช้นกดูแล้วกันครับผมมานี่สายเลี้ยงบูต้องมีมาเราต้องหาด่านเลี้ยงบูนะเว้ยเพราะเราใช้นกตัวนี้อุ้ยขอบคุณดาวครับน้องหมูหมากาไก่
สิบเอ็ดใช้ดาวแทนได้ป่าวครับ
ได้ครับน้องมาครับผมแมคคาเรนเราอุ้ยมีมีคันนี้ Eternal Mona นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอแมคคาเรนเราแมคคาเรนเราหยุนไห่ไง พลังหยุนไห่เข้าสิงไงเออนักแข่งโนหนึ่งเข้าสิงก็ก็ที่หนึ่งไปเดี๋ยวครับผมตอนนี้เห็นไหมออกตัวก็ที่หนึ่งแล้วเฮ้ย อี ซี ยู ให้กดคืออะไรวะเฮ้ยผมเพิ่งได้ อี ซี ยู ว่ะ อี ซี ยู คืออะไรอ่ะทุกคน มาดิมาดิ เอา Dominator เลยป่ะล่ะตาเนี้ยน้อง เดี๋ยวผม Dominator อีกดีกว่าผมอยากเอาว่ะ ไงผมก็คิดว่าผมน่าจะได้อยู่ สัม Dominator นี่เป็นไง สัม Dominator มาซาน ไม่ได้หรอกว่ะแต่นี้มันสั้นไปมันต้องยาวๆหน่อย คืออะไรวะเนี่ย อี ซี ยู เนี่ยเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล it's me เป็นไงเป็นไงเป็นไงเลี้ยงบูธเป็นไงเป็นไง CHATMONG เป็นไง เฮ้ยกดอันนี้ไม่ติด เขาเรียกกดอะไรนะกด reset ไม่ติด เดี๋ยว Dominator ให้น้องๆหนูๆ everybody fucking job สำหรับ skin หยุนไห่ให้ดูกัน ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงอุ้ยนกติดอะครับนกติดอีกแล้วอะครับดูดิ ดูดูผมผมไม่ต้อง drift เลย เป็นไง เป็นไง กระทิหนึ่งอะครับดูดี skin หยุนให้อะครับ skin นักแข่งนักแข่งก็ต้องใช้ครับใครไม่ได้เป็นนักแข่งไม่ได้ใช้นะครับตัวทีมาด่านสุดท้ายผมอยากลองอุ้ยไม่เอาด่านใหม่ได้ป่ะเล่นไม่เป็นว่ะด่านไหนก็ได้ผมขออ่าโมนวิลเล่กับโยบานเชสไม่เอาดากอนเกตนะไม่อยากเล่นแล้วอะลอสแองเจิลก็มาดิขอบคุณธนกิจสำหรับแชร์ stream ครับผมพี่มอสใจเกเรต้องแกล้งเป็นชายชาตรีเจพูดตรงๆไม่อยากคนแบบนั้นเธอฉันก็คนเฮ้ยแมคคาเรนเยอะจังอุ้ยมีรถอันดับสองของเซิร์ฟด้วยทุกคนดูดีแต่ก็แบบรถยนต์ไฮอันดับหนึ่งอะครับอืมเดี๋ยวนี้รถไรโหดเหรอครับนี่ครับผมมันจะเป็นคันสีแดงๆครับเป็นรถจตุรเทพครับน้องเฮ้ยมีคนบอกว่าแจได้นะกับชินนะแจได้นะว่ะมาดิมาผมจะเอาที่หนึ่งให้ได้ว่ะตอนนี้มา โอ้โห โอ้โหเวนเอ้า โอ้โหสไลด์มาฝั่งผมอ่ะแล้วแบบปีเลย โอ้โหแพ้แล้ว โอ้โหแล้วผมมานี่โอ้โห ซิงว่ะ จะติด top สามไหมนี่โอ้โห drift ไหลอะไรอีกโอ้ ไม่ได้แหละตานี้ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมอสอย่าพึ่ง สงครามยังไม่จบ อย่าพึ่งนับศพ ตู่ ที่สี่อยู่ครับผมที่สี่อยู่ผมโดนเบียดต้นเกมไงผมโดนผมโดนไอ้พวกต้นเกมเบียดไง แบบเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้เลยอะ โอ้โหเล่นอะไร เอา โอ้
What the fuck are you doing?
ก็รถแมคคาเรนนะครับอืมก็แบบรถ skin หยุนให้อ่ะครับอืมก็มาดิเดี๋ยวจะโนหนึ่งให้ดูมาผมจะที่หนึ่งให้ดูตาเนี้ยถ้าผมไม่ที่หนึ่งนะผมจะปิด stream เลยเว้ย ผมจะปิดคลิปเลยจะออกจากเกมให้ดูถ้าผมไม่ให้ผมที่หนึ่ง โอ้โหมันก็มาบังอะไรดิเฮ้ย ก็มาดิ โอ้โหกูเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล my friend ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นเฮ้ยเธอฉันก็คนทำไมต้องเหยียบซ้ำมาแน่หนามนมนมนเหยียบนั้นมันอะไร โอ้โหโอ้ดีไม่ติดครับผมผมซวยแล้วครับผมโดนหนองแซงเนี่ยเลยครับผมผมว่านะครับ ก็มาดิ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเดี๋ยวกดอะไรเนี่ยฮัลโหล บอกเฟิร์สบอกเฟิร์สบอกเฟิร์สมึงเล่นดีๆเฟิร์สนี่มันชนทำไมเนี่ยเฮ้ยแซงก็แซงไปอย่ามาเบียด เฮ้ยจริงจังว่ะจริงจังว่ะจริงจังไม่จริงโจ้สั่งโกโก้ไดโอวันติน ก็มาดิก็แซงได้ปะล่ะครับอืมก็แซงได้ไหมล่ะครับ ก็โนหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วครับอืมก็กลัวอะไรไหมล่ะครับอืมถามจริง ถามจริง ก็ถามจริงก็แซงให้ได้สิรถ meta อันดับสองหรือจะมาสู้รถ meta อันดับสามครับโทษทีอะไรรถแรงกว่าแล้วไง Do you know McLaren McLaren is the best เออแค่นั้นแหละพอ ไม่มีอะไรหรอกนะพี่ปิด stream เฟิร์สเองชักจะอย่างพี่เกินไปแล้ววะแต่ที่หนึ่งอะครับทุกคนดูดีด้วย skin ของหยุนให้ครับผมนักแข่ง skin นักแข่งก็น่าจะดีก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe มันกดดิ่งคลิกเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครมีพลาดอะไรต้องขอกราบอภัยมาที่นี่สวัสดีก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!